สวัสดีครับ มาดูงานติดตั้งระบบใหม่ ตู้สาขาเก่าจะเป็น SL 1000 นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวเก่านะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวใหม่เข้าไป แล้วก็ NDF ตัวเก่า NDF ใช้ของเดิมนะครับ เปลี่ยนตัว Connection Module ใหม่ จัดสายใหม่ ระบบใหม่ที่จะนำมาติดตั้งนะครับ จะเป็น NEC SL 2001 มาร์กแบบเบอร์ครับ
300เขียวมันคีย์ป่ะ คีย์
300เป็นดิจิตอล
ดำเขียวแล้วก็ 301
300เป็นดิจิตอล ตัวนี้มีปัญหา เกี่ยวกับสวิตช์ที่เปิดด้วยเมนบอร์ดปิดตู้ไม่ดับตัวนี้ ไม่เป็นไรยังไงเราก็เปลี่ยนอยู่แล้ว ปิดตู้ไม่ดับอาการนี้เปลี่ยนสวิตช์ เปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่ ไม่เป็นไรเราไม่ได้ซ่อม เราเปลี่ยนตู้ใหม่ ถอดตู้ SL 1000 ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเจาะยึด ตู้ SL 2001 เข้าไป
น่าจะใช่นะ
ยึดตู้ SL 2001 เรียบร้อยแล้ว กำลังจะจ่ายสัญญาณตามจุดแต่ละจุด
AY 330
ติดตั้งระบบเสร็จเรียบร้อยครับ ตู้ใหม่จะเป็น NEC SL 2001 ขนาดระบบ 21 สายนอก 56 สายใน จ่ายสัญญาณเสร็จเรียบร้อย ระบบพร้อมใช้งาน มีแบตเตอรี่สำรองไฟดับ สนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ สวัสดีครับ